คะแนนกับกรรมการเชิญครับ
พระธาตุมหาชัยล้ำค่าห้าเผ่าไทยหลายหลากถิ่นปลาป่าเขียวขจี ยึดประเพณีสีโคตบูรณ์ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกัลปพฤกษ์วรรณพามกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนปิยมหาราชาลัย คติประจำใจ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องเอมี่ด้วยนะคะ มามือนี้บ่ได้รางวัลแม่สิว่า ให้หนูได้รางวัลแน่เด้อค่ะพ่อปันเว้าสู่แม่ฟังเออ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  ความสามารถพิเศษนะคะรำไหค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยค่ะ
ใช่ไหมโอเค ต้องหายจริงนะครับ ถ้าหายไม่จริงเนี่ย ลำไม่เป็นนะต้องลำหายจริงใช่ไหม <laughs> ต้องถอดรองเท้า เต็มที่เลยนะครับกรรมการกำลังให้คะแนนอยู่ อ๋อโบกมือให้ท่านผู้ชมเลยพี่น้องทาง หนองเทาใหญ่แถวไหนนะปรบมือหน่อยขอกำลังใจหน่อยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับท่านนายกณรงค์นะครับท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสอบตยกขบวนมากันยกใหญ่เลยวันนี้ เอาตัวไหนครับเอาเลยครับ โอ้ ปรบมือดังๆให้กำลังใจนะครับกับน้องเอมมี่เลยครับไม่ต้องหรอกเดี๋ยวจะยกเอง โอ้